ว้าวมินนี่สนุกจังเหรอ สนุกจังเลย มินนี่ชอบจังเลย โอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปไหน สวนสัตว์ ว้าว อยากขึ้นบ้านเหรอ ว้าว เดี๋ยวพาไปค่ะ เล่นรถบังคับเปล่า รถบังคับ เล่นเปล่า ไปไหน ชิงช้าสวรรค์ ว้าว สวยเปล่ามินนี่ ว้ายไฟสวยจัง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ช้างช้างช้างโอ้กวักมือเรียกยีราฟ จระเข้จระเข้อาจเจอลิงด้วยเจอช้าง สวยจังเลยไฟสวยจังถึงแล้ว มินนี่เก่งจังเลยค่ะ โอ้เก่งจังเลย เก่งจัง โอ้ เก่งลงไหมคะ เก่งจังเลย โอ้สไลเดอร์อะไรเนี่ย สไลเดอร์กลิ้งลง ไปแล้วไปแล้วไปขึ้นตรงนั้นแล้วไป แล้วเอาไป โอ้มินนี่สนุกจังเลย เอ้า โอ้ สีไหนคะเอาเรือลำไหน เออมินนี่มาไม่บังคับเรือเหรอคะ โอ้ เอาคุณหมีไปสไลเดอร์เหรอ บ๊ายบาย โยมที่สูงมีน้ำด้วยเหรอ ว้าวลงแล้ว เราจะลงแล้วค่ะ รถไฟเหาะไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็ว อร่อยไหมคะมินนี่